อ่า
ครับ
อ่า ว่า
อ่านี่เป็นอ่าอาหารที่เอาเป็นขนมหวานที่พี่เสรีอ่ารังสรรค์มา
ของบานบาน อันนี้
ครับ
อ่าก็เรียกว่ากล้วยชับ
คอยจับ
ชับเลยเนี่ย
จับช่วย
อ๋อ
จะมาช่วยถ้าช่วยไม่ได้กิน
กล้วย กล้วยชับช่วยครับของพี่เสรี
อ่าก็จับช่วย อ่า
ครับ นี่กระยับนี่ครับ
ลองลองกับลอง
นี่รังสรรค์มาร้อนๆเลยนะ
ตั้ม กับตั้มไว้กินวันเตียง
โอ้ย
ร้อน
ร้อนเร่ง
รออยู่เลย
ร้อนร้อนร้อน
รอจริงเหรอ
อืม
โอ้
ก็ต้องไม่ได้เลยนี่มันครับวะ
ร้อนจริงอะ
แสดงรถรถนน
แสดงว่า
อ่าร้อน
จับเพิ่งจับเลยเหรอ
จับร้อนร้อนเลย
เพิ่งยับอ่ะเนี่ย
ครับ
น่าจะได้ยินนะ
อ่าปั้นไหมกับ
<laughs>
อันดับแรกเลย
ปั้นไหมกับ
ข้อหนึ่งกรอบ
ครับ
ครับ
วันมันโฮม
ข้อสองกินไม่ร้อยโอ้
กินมาแล้วแม่กินเลยกันนะกินมาแล้วแม่กินแล้ว
ร้อยครับร้อยร้อยกรอบหวาน
อ่า
ซึ่งก็ก็ร้านมากับ
ครับ
อ่า
โอ้นี่แสดงว่ากล้วยนี่อ่าเราทำตอนที่ว่ามันยังแก่อยู่เลยคือไม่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 ทุกดีดี
อ่า อ่าก็ มันก็ยกกันลงก็ยกกันลงไว้ไว้บุ้ม ตั้มไปนัว ก็เลยเรื่องกัน
อืม
ถึงอ่าอ่า
ตอนนี้
ก็
ทีนี้ก็กินกับเราก่อนนะ
อ่าอ่าอ่าถึงอ่าโคมิดจะล่มจิ้มเลย
นอกนอกจากมีก็หนึ่งก็ร้องก็รำแล้วก็มีก็ดีกันกับคือ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าก็โคมิดจิ้มเลย
ก็ดีครับผม
ร้อยไม่ร้อย
<laughs> ก็ดี
ร้อยไม่ร้อยโคมิดจิ้มเลยก่อนร้อยไม่ร้อย
ฮะ
อย่าร้อนร้อน
ยอมร้อนจริง
เอา
อันนี้มันเย็นมาเลยเหรอ ร้อนแบบเย็นเย็น
เอา ได้ร้อยไม่ร้อย
<laughs> เย็นมันตากเลย
เอาเย็น โอ้ยนั่นไม่ร้อยเห็นก็เอาลาว
อันนี้เบอร์ไม่ใช่ยาบอย่างเดียวกับคือได้นำตันได้กันใช่ไหม
ก็จับก่อนกับ ตอดก่อน
เอาตอนก่อนหนึ่ง
อ่าตอดก่อนแต่ว่าเอามา ขั้นตอนไล่เรื่องกับ
เตเนี่ยนะผมบอกเลยเนี่ยรถเนี่ยใกล้ได้กินดีกินร้อยว่าของกุ๊กโบตั้ม จริง
เอา
เฮ้ยจริงนะ
ยิงอ่ะ
ตอนน้ำหวานเนี่ยต้องยกให้ปีได้ดี
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้ท่านผู้ชมได้เลยว่าปีได้ดีรังสรรค์
คือการชิมอาหารเนี่ยมันต้อง
ไรอัน
ให้ให้เต็มปาก
อืม
คือถ้าไม่เต็มปากเนี่ยผมว่ารสชาติมันจะไม่ตัว
เอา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 ถึงกับเกี่ยวได้ด้วยตั้งปี
อืมอืม อ่า พูดหลับมันผมมาเล่าให้ใส่หนับปูนก่อน
แต่มันก็แบบ
ต้มน้ำปูน
อย่าอย่าบุญเจียน้อยอ่ะ
เขียนน้อยๆฮะ
อืมนี่นี่
ถึงถึงมันเค็มนิดๆอ่ะ
แต่มัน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 
พอได้เกลือกันอ่ะ
มันมันมันจะไม่ได้เกินมันไม่ได้นะ
อ่าใช่
เออมันออกหวานเนื้อเค็มนิดๆคือแบบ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 
ได้ได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วยกันด้วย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 ได้ด้วยกันกับ
อืมอืม
แบบเค็มปลายซึ่งมันหอม
อ่าด้วยด้วยด้วย
หอมด้วยใช่ไหม
อ่าได้ด้วยกัน
เนี่ยบอกบอกท่านผู้ชมเลยว่า
ครับอ่ะ
กับได้ด้วย
มีหนึ่ง
กับ
เกลือ
เกลือ
อ่าเกลือกับน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาล
ถึงไม่ใช่น้ำตาลนี้นะ
เอะ
ครับ
เอาน้ำน้ำน้ำตาลปี๊บ
โอ้น้ำตาลปี๊บ
โอ้จะน้ำตาลบีบ
ซึ่งน้ำบุญไฟ
น้ำน้ำน้ำตาลก้อนนั้น
น้ำบุญไร เพิ่งเกลือนิดหน่อย
กับน้ำเกลือนิดหน่อย
เกลือมันจะออก
ถึงกับถึงกับใจไอ้ไอ้เนย
เนย
เนย
เนยเทียม
เนยเทียม
อืม
แต่มันร้อม
เนยนี่ปลาด้ากลางก็อยากกลันเนยใช่ไหม
ก็เร็วแต่เร็วเร็วแต่ปูด
กระเนย
กันเนย
อย่ากระเตยนะ <laughs> อย่ากระเตย
อ๋ออันกันด้วย
เอา